สวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CBR ห้าร้อย อาร์ ครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สามพัน กิโลเมตรแท้นะฮะเป็นรถใช้มือเดียวด้วยครับที่สำคัญสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา สามพันสามร้อยเจ็ด กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์แน่นอนอยู่แล้วครับสวยใสเหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนครับกุญแจชิปให้มาครบสองดอกหัวโช้คสวย ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยนะครับโลโก้อยู่ครบ ประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวสอต่างๆไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิมครับแทบไม่สึกเลยครับตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกยังคงเป็นของเดิมไม่คดไม่งอครับกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่งครับตัวสอต่างๆไม่มีเลือนรางเลยชุดสีถังเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์เดิมฝาถังสวยครับไม่มีรอยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยบุบหรือลักยิ้มไม่มีเลยครับเบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมนะฮะไม่มีขาดไม่มีรูแฟริ่งด้านท้ายเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าว ด้านหน้าครับคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าเดิมน็อตเดิมทุกตัวโคมไฟหน้าเดิมครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับไม่มีรอยหิน นะฮะบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้านี่ครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ สามพัน กิโลเมตรแท้แน่นอนครับ ขอบล้อด้านหน้าจะคงเป็นสีเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้ามาดูครับ สามพัน กิโลเมตรแท้ต้องเป็นรอยเป็นแค่รอยแบบนี้นี่มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์คาลิปเปอร์สวยนะครับไม่มีรอย มาแผงหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมแน่นอนครับคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างอกล่างครับแนบสนิทชิดทุกจุดแฟริ่งด้านขวามาดูฮะสติ๊กเกอร์เต็ม ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือว่าแตกร้าวเลยแข้งเครื่องด้านขวานะครับนี่สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดยังอยู่สีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ พักเท้าด้านขวาครับยางเต็มเซ็นเซอร์ไม่ พักเท้าด้านขวานะครับยางเต็มนะครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งครับคันนี้ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วครับ เครื่องยนต์นิ่งต้องบอกว่ารอบเครื่องยนต์นิ่งเดินเรียบไม่มีสะดุดเลยนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานจานเบรกด้านหลังครับเป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบรถด้านหลังเป็นสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับมาดูดังยางหลังกันหน่อยยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ สามพัน กิโลเมตรแท้ครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน ฝั่งซ้ายครับ นี่โซเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยนะครับไม่มีรอยนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ พักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอแน่นอนครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับแฟริงด้านซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือว่าแตกร้าวแม้แต่จุดเดียวครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูฮะนี่แห้งใสนะครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับเรารับแลกเทิร์นรถเล็กทุกรุ่นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยถ้าคุณมองหา CBR ห้าร้อย อาร์ บอกเลยคันนี้บอกเลยโคตรสวยนะครับหาอยู่รีบมาครับมาเจอกันสวัสดีครับ